ประโยคคำพูดสั่งจิต ยกระดับอารมณ์ให้สูงขึ้น สร้างพลังบวกให้ชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณทุกเรื่องราว ขอบคุณผู้คนมากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉัน ทุกสิ่งที่ฉันได้พบเจอและเกิดขึ้นกับฉันในตอนนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับทุกคน เป็นเรื่องปกติธรรมดา สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันในตอนนี้ ทำให้ฉันได้เรียนรู้ ทำให้ฉันเข้มแข็งและอดทนได้กับทุกปัญหา ฉันรับรู้และเข้าใจได้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันในตอนนี้ เข้ามาเพื่อทดสอบ และทำให้ฉันได้เจอกับสิ่งที่ดีกว่าในวันพรุ่งนี้ ฉันให้อภัยกับผู้คนและสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นด้วยความจริงใจ ฉันสามารถสร้างความสุขและความสงบให้เกิดขึ้นในใจของฉัน ทุกครั้งที่ฉันเจอกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ฉันรักตัวเอง เข้าใจตัวเอง และพร้อมที่จะดูแลโอบกอดหัวใจของฉันให้กลับมาเข้มแข็งได้อย่างรวดเร็ว ฉันไม่อนุญาตให้ใครหรือเหตุการณ์ใดมาทำให้ฉันไม่มีความสุข ฉันดูแลใส่ใจฉันทนุถนอม และบอกรักตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทุกความรู้สึกและทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ฉันมั่นใจว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดี ฉันสามารถหาวิธีจัดการและแก้ปัญหาทุกอย่างออกไปจากชีวิตของฉันได้อย่างง่ายดาย ไม่สำคัญว่าใครจะพูดหรือบอกกับฉันอย่างไร ฉันรู้และมั่นใจในตัวเองเสมอว่า ฉันคือคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด การมีน้ำใจต่อผู้อื่น เป็นสิ่งสำคัญสำหรับฉัน และฉันก็มีความเมตตาต่อผู้อื่นเสมอ ฉันเลือกที่จะมีความสุขในทุกสถานการณ์ที่ฉันต้องเผชิญ ฉันสามารถสร้างความสุขและความสงบให้เกิดขึ้นในใจฉันได้ตลอดเวลา ฉันจะโฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ และปล่อยวางในสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ ฉันมองข้ามคำพูดของผู้อื่น ที่ไม่หวังดีกับฉัน และปล่อยให้มันผ่านไป ความสุขจากภายในของฉัน จะปกป้องฉัน จากคนที่ไม่หวังดีและคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวฉัน ฉันอนุญาตให้ฉันมีความสุข ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันก็ตาม ฉันสามารถกำจัดอารมณ์ที่เป็นลบออกไปจากความรู้สึกของฉันได้อย่างรวดเร็ว ฉันสามารถควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของฉัน ให้กลับมาเป็นอารมณ์และความรู้สึกเชิงบวกได้เสมอ ฉันพร้อมที่จะเข้าใจและยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉันในตอนนี้ ฉันมั่นใจว่าวันพรุ่งนี้ จะเป็นวันที่ดีกว่าวันนี้อย่างแน่นอน ฉันเปิดใจให้กับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ และผู้คนที่ดี ที่จะนำพาความโชคดีมามอบให้กับฉันในวันพรุ่งนี้อย่างเต็มใจ ฉันรู้อย่างแน่นอนว่าคนที่ไม่รัก ไม่หวังดี ไม่ใส่ใจในความรู้สึกของฉัน จะถูกกำจัดออกไปจากชีวิตของฉันในไม่ช้า ฉันดึงดูดคนที่มีจิตใจดี คนที่เอื้ออาทร คนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น คนที่มีน้ำใจ คนที่ชอบช่วยเหลือแบ่งปันเข้ามาในชีวิตของฉันอยู่ตลอดเวลา ฉันรู้ว่าในวันพรุ่งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉัน จะมีแต่เรื่องราวดีๆ และมีความโชคดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจและขอบคุณตัวเอง ที่สามารถผ่านเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยมและมีสติ ฉันเชื่อและมั่นใจว่า ฉันสามารถก้าวข้ามอุปสรรค และปัญหาทุกอย่างไปได้อย่างราบรื่น พลังบวกในตัวฉันมีเพิ่มขึ้นทุกวัน ทำให้ฉันใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข